สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับ ในช่วงของ Top 11 วันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลีกฤดูกาลนี้นะครับผมสำหรับแอดมินก็ เดี๋ยวโชว์ให้ดูกันนะครับ นัดสุดท้ายก็สามารถเอาชนะ อัลดินนะครับอัลดินนะครับทีมอัลดินไปได้นะครับ นี่คือทีมอัลดินนะครับ ก็ ชนะไปอย่างท่วมท้นนะครับ 5-1 นะครับ แล้วก็ ครองแชมป์ ได้สำเร็จครับผมจบฤดูกาลไปแล้วแอดมินก็เป็นแชมป์ได้นะฮะ นี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสายฟรีก็สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้เหมือนกันนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับ ส่วนแฟนคลับ FC คนที่ไม่ใช่สายฟรีก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านสามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้ในสไตล์ของท่านนะครับ ใน การเล่นแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดนะครับ สิ่งที่แอดมินพูดไปแนะนำไปนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะถูกต้องเสมอไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับสไตล์หรือความพึงพอใจของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ดาวซันโวนะครับ ก็ตกเป็นของคมศิลป์นะครับ นี่ครับ ปั้นมาจากเยาวชนเลยนะครับ คมศิลป์นะครับ วิทยาคมศิลป์นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะ พูดตาม เมนูภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะเอานามสกุลขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงนะ เอ๊ะเขาชื่อวิทยานะครับ จริงๆ วิทยาคมศิลป์นะครับ แต่ในเกมมันจะโชว์แค่คมศิลป์ผมชอบจะอ่านแบบนี้นะครับ ก็เป็นสไตล์นะครับ โอเคนะครับ ก็ฉลองแชมป์ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนถ้วยแชมป์มันขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ถ้วยแชมป์มันขึ้นมาเป็น นี่ครับ 4 สมัย นะฮะ สมัยนี้ 1 เป็น 4 สมัยยัง 4 สมัยอยู่นะครับ นี่ยัง 4 สมัยอยู่ ยังไม่ปรับเป็น 5 สมัยนะครับ เดี๋ยวพอเริ่มฤดูกาลก็คงจะปรับเป็น 5 สมัยนะครับ จากเดิมเนี่ยผมจำได้ว่ามันมี 7 8 9 10 11 11 ใบนะครับ ถ้วย 11 ใบนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ หลัก จริงๆวันนี้ที่จะมา พูดกับเพื่อนๆก็คือเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับทำทีมแล้วก็อยากประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ แสดงว่าส่วนหนึ่งนะแอดมินคิดว่าวิธีการของแอดมินมันน่าจะได้ผลนะครับ ได้ผล เพราะว่าแอดมินทำให้ดูแล้วว่าแอดมินสามารถคว้าแชมป์ลีกได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอเสื้อกันเข้ามานะครับ อย่าเพิ่ง น้อยใจว่าทำไมแอดมินยังไม่ส่งให้สักทีนะครับ เดี๋ยว แอดมินขอ เวลาเคลียร์ให้ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ขอเสื้อกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น คุณอะไรนะมันมีหลายคนนะที่ขอกันเข้ามานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับกติกามันไม่ได้ยากอะไรนะครับกติกาก็คืออยากให้เพื่อนๆนั้นเป็นเพื่อนกันในเกมให้ได้นะครับการเป็นเพื่อนกันในเกมนะครับ1นะครับเพื่อนๆต้องเป็นเพื่อนในเฟซกับแอดมินก่อนนะครับแอดเฟซมาแล้วกันนะฮะแล้วก็ ส่งข้อความมาบอกด้วยว่าตามมาจาก YouTube ตามมาจาก Top 11 นะฮะ เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนิดนึงนะครับ คุณแรดนะครับแรดนะคุณแรดบอกว่าอ๋อ ครับพี่ขอบคุณมากครับ คือที่ถามเพราะอยากรู้แล้วจะได้เผื่อเวลาเราคัดนักเตะอ๋ออันนี้ผมคงเป็นในประเด็นที่ผมไปตอบ คุณแรดนะฮะก่อนหน้านั้นนะคุณแรดถามมาอย่างเงี้ยครับว่าที่จริง ผมติดตามการแนะนำของพี่มาตลอดแต่ไม่ได้กดติดตามเพิ่งจะมากดติดตามโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแรดครับ คุณแรดคิดว่าจะเล่นให้จริงจังขึ้นและก็มีคำถามมาถามครับคือเวลาดาวมันลด เมื่อเริ่มฤดูกาลใหม่อยากรู้ว่าเศษที่ยัง ไม่เต็มอ่ะมันจะยังอยู่ไหมครับอ๋ออันนี้ก็ ตอบคุณแรดไปอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วตัวดาวนั้นเป็นเหมือน มันเป็นเหมือน เราจะดูดาวมันก็ไม่ผิดเนาะแต่จริงๆนะหลักการมันอยู่ที่ว่า พอ สิ้นฤดูกาลปุ๊บนะครับนักเตะมันจะมีพลัง เขาเรียกว่าดาวอะลดลงไปนะครับ ดาวมันจะลดทุกฤดูกาลนะครับ เขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเนาะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับเนี่ยนักเตะมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ พอไปดูที่ skill นะครับเพื่อนเข้าไปดูที่ skill นะครับเห็นไหมครับเนี่ย skill เนี่ย ตรงนี้แหละครับที่มันจะลดลงโดยเฉลี่ยประมาณ 20% นะครับ ลดลงตัวละ 20% ตัวที่เป็น สีขาวๆนะครับอย่างเช่น ดูแนวรับเนาะดูการตั้งรับ tackling เนี่ยครับ 77% นะฮะเนี่ยพวกนี้นะครับ make marking นะครับ position heading แล้วก็อะไรเนี่ยขออภัยนะครับอ่านภาษาอังกฤษนะครับอ่านตามนี้ อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆว่าไอ้ตัวที่เป็นขาวๆเนี่ยคือมันเราสามารถที่จะอัพได้โดยการฝึกนะครับแต่ ในส่วนที่แรงเงาไว้เป็นเทาๆเห็นไหมฮะไอ้ตัวนั้นนะฮะคือเราไม่สามารถฝึกได้แล้วมันจะลดลงลดลง นะครับเวลาเราฝึกยังไงตัวนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับคือการ crossing แล้วก็ aggression นะครับคือตัวนี้เนี่ยมันจะลดลงมันไม่สามารถอัพได้นะครับ สังเกตเราจะฝึกไปเท่าไหร่เห็นไหมครับเมื่อก่อนนั้นมันเป็น100นะฮะคนนี้มันจะเป็น100อ่ะเหมือนอย่างเห็นได้ชัดอย่างคมศิลป์เนี่ยเดี๋ยวไปดู skill ของเขา เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นนักเตะคนนี้มันก็เหมาะไปทาง attack จริงไหมฮะไม่เหมาะที่จะไปวางใน defense เห็นไหมฮะ tackling อะไรมันจะลดลงเห็นไหม เนี่ยครับ ครับนี่คือสิ่งที่ บางครั้งเราอาจจะมองข้ามไปแต่ว่าแอดมินว่ามันเป็นจุดที่สำคัญอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นวิทยาคมศิลป์เนี่ยต้องถูกวางในตำแหน่ง Attack ถูกไหมฮะ ต้องถูกวางในตำแหน่ง Attack ก็คือเป็นตัวทำประตูพูดง่ายๆเป็นตัวทำประตูนะครับและปีนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำเขาเรียกว่าเป็นดาวซัลโวได้แล้วก็มันจะทำให้เขาไปเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะครับ การจบสกอร์นะครับเมื่อเป็นดาวซัลโวเนี่ยครับกติกาเมื่อเป็นดาวซัลโวเนี่ย มันจะทำให้จบสกอร์ ค่าจบสกอร์เพิ่มขึ้น 30% นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูเอ๊ะมันดูตรงไหนทำไมมันไม่ขึ้นมานะครับ อ๋อโอเครู้แล้วนะเดี๋ยวขอไปเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะถือโอกาสอธิบายไปด้วยนะครับ ตรงไปที่ Home นะครับมันจะมีคำว่า เนี่ยครับ Top Score Challenge นะครับกิจกรรมนี้นะครับเห็นไหมครับ คุณจะได้กล่องเขียว10บวกด้วย 30% Finishing นะครับก็คือการจบสกอร์นะครับการจบสกอร์ของนักเตะคนนี้คมศิลป์เนี่ยที่ได้ เขาเรียกว่าอะไรได้รางวัลดาวซัลโวมานะครับรองเท้าทองคำมานะครับ ก็จะมีค่าของ finishing นะครับดูนะครับตรง นักเตะครับว่า finishing ตอนปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นยังไงครับ finishing ของ คมศิลป์เนี่ยจะอยู่ที่141นะครับ 141% เพราะฉะนั้นพอเปิดฤดูกาลใหม่มาเขาจะได้รางวัลแล้วก็ จะได้เป็น171ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นจริงไหมนะฮะลองติดตามไปดูในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาเปิดให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ตอบคำถามคุณรัฐได้แล้วเนาะว่านักเตะแต่ละคนนะครับพอมันมี อย่างมันมีเศษดาวอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันมีเศษดาวนิดนึงเนาะเศษดาวนิดนึงมันจะเหลือไหมนะครับจริงๆเขาไม่ได้คิดว่าลดเป็นดาวนะครับมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่นักเตะลดลงนะฮะอาจจะเหลือหรือไม่เหลือก็ได้นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะเนาะโอเคขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาช่วยกัน แบ่งปันนะครับความคิดความเห็นนะ คุณโจ โยโจนะครับบอกว่าหาวิธีหากล่อง ง่ายๆได้ไหมครับโอ้โห อันนี้คือง่ายที่สุดก็คือซื้อแล้วครับ <laughs> แต่จริงๆถ้าเป็นสายฟรีนะครับแอดมินแนะนำอย่างนี้นะครับควรเข้าไปดูโฆษณาบ่อยๆนะครับรองลงมาก็คือไปเล่นกิจกรรมบ่อยๆนะครับเข้าไปดูการแข่งขันอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าในกิจกรรมในการแข่งขันมันก็จะมีการให้กล่องให้อะไรอยู่แล้วนะครับโอเคก็จะประมาณนั้นนะครับการดูโฆษณาก็จะมาวันละประมาณ30ครั้งนะฮะ30ไม่ใช่30ครั้งดูได้ประมาณ30จบนะฮะดูไปดูไปแล้วได้ประมาณ30จบเสร็จแล้วให้กลับไปที่ทีมนะฮะพอดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปดูที่ทีมได้อีกนะครับ ดูที่ทีมเนาะ เนี่ยครับ กดที่ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดบวกตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ get free แบบนี้นะครับ ในบางครั้งมันจะขึ้นแบบนี้ ก็ให้มา get free แบบนี้ด้วยนะครับ นี่มา get free แบบนี้ หรือช่องนี้ก็ได้ครับเพื่อน ช่องนี้ก็ได้ ถ้าเกิดมันยังไม่เต็มมันก็จะ get free แบบนี้นะครับ พอเพื่อนๆไปดูโฆษณามันหมดใช่ไหมไปดูโฆษณามันหมดเนี่ยมันจะขึ้นแบบดำๆแบบนี้นะครับ มันหมด เพื่อนๆก็มากดตรงนี้ได้อีกนะครับ เก็บกล่องแบบนี้ แต่ไม่แนะนำให้เก็บเงินนะครับ เพราะว่าเงินเราสามารถไปวางแผน ได้นะครับ อย่างอื่นได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ จริงๆในเรื่องของการเก็บกล่องนะครับสำหรับสายฟรีต้องขยันนิดนึงนะครับ เข้ามาดูเกม เข้ามาดูในกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เข้ามาที่จะ ไปกดดูวิดีโอต่างๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะให้กล่องเรานะครับ จะเป็นกล่องส่วนใหญ่แอดมินจะเก็บกล่องพวกนี้ให้ได้เยอะไว้ เพราะว่ามันจะมีช่วงระยะประมาณนัดที่กลางๆของฤดูกาลมันจะให้เราฝึกนักเตะเยาวชนโดยใช้กล่องเท่านั้นไม่ใช้โทเค็นนะครับ ซึ่งแอดมินก็ฝึกนะฮะตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะ ได้นักเตะประมาณ 6-7 ดาวมานะครับ แบบนี้นะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ <laughs> ลูกสาวครับ ลูกสาวมาสวัสดี FC ด้วยนะครับ ก็จะได้นักเตะประมาณนี้ครับ แนะนำให้ฝึกนักเตะคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อย่าไปฝึกหลายคนนะ สำหรับแท็กติกของแอดมินแอดมินจะฝึกคนเดียวนะ ไม่อยากฝึกหลายคน เพราะว่าการพุ่งเป้าไปฝึกนักเตะคนเดียวมันจะทำให้นักเตะคุณภาพ แล้วอยู่กับเราได้ถึง 2 ฤดูกาลนะครับ 2-3 ฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราไปสะสมโทเค็นจากกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับ ได้โทเค็นมา 97 ใช่ไหมครับ ก็ไปซื้อใน Transfer เอานะครับ ส่วน Transfer เนี่ยแนะนำให้ซื้อนักเตะในราคา 39 เท่านั้นนะฮะ อย่าไปซื้อนักเตะที่ ก็แล้วแต่นะ แต่จริงๆ แอดมินเลือกซื้อที่นักเตะ 39 แบบนี้ก็ เนี่ยครับ 39 เอ้ย นี่เป็น 49 นะครับ ขออภัย นี่ 39 แบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราซื้อนักเตะได้ 2 คน แล้วสามารถอยู่กับเราได้ 2 ฤดูกาลนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบนี้นะครับ เพื่อนมีโทเค็นจำกัด แล้วเพื่อนไปซื้อนักเตะที่ราคาสูงแบบนี้ ก็จริงครับ ในตำแหน่งนั้นมันอาจจะ เขาเรียกว่าได้นักเตะคุณภาพสูงเข้ามานะครับ เนี่ย แต่ตำแหน่งอื่นๆมันต้องไปดูด้วยว่าความเหมาะสมของตำแหน่งอื่นๆเราขาดไหม ถ้าเกิดโอเคเราขาดตำแหน่งเดียวเราซื้อตัวสูงได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยของแอดมินมันขาด2นะฮะ ปีหน้าเนี่ยได้นักเตะมาในตำแหน่ง MR มา ก็จะมาทดแทนลาดลอยเนี่ยครับ แล้ว อับดุลคนนี้นะครับ อับดุลกานีแล้วก็คนนี้นะครับเฮอร์โมนิโกนี่ก็จะเหลือ4ดาว2คนเห็นไหมครับ เพราะเหตุนี้นะครับแอดมินถึงบอกว่าจำเป็นที่เราต้องซื้อนักเตะ2คนนะครับรวมนักเตะที่ เป็นอยู่ในสถาบันฝึกเยาวชนเข้ามาอีกคนหนึ่งมันก็จะครบ11คนพอดีนะครับแล้วคนอื่นๆก็สามารถเล่นได้นะครับยังเหลือ5ดาวอยู่ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับแล้วในฤดูกาลต่อไปเราก็ค่อยไปวางแผนต่อนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสัก คำถามนะครับก่อนจบคลิปนะครับว่ามีความคิดเห็นอื่นอีกไหมนะครับ โอเคนะครับไม่มีแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนที่ขอ เสื้อมานะครับคุณคำดีนะครับขอเฟซด้วยนะครับเฟซของแอดมินก็ชื่อนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะชื่อนี้เลยนะครับ ก็ต้องแอดเฟซกันเข้ามาเนาะอย่างที่ทราบเนาะ ก็จะเป็นชื่อนี้ครับเดี๋ยวมันทำไมไม่ ไปเดี๋ยวนะ <laughs> ขออภัยนิดนึงนะฮะ นี่ค้นหาคำว่านี้เลยนะฮะ ค้นหาชื่อในเฟซ เดี๋ยวชื่อในเฟซมันไม่มีในนี้เดี๋ยวขออภัยฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเปิดชื่อเฟซให้เพื่อนๆดูอ้าวเสียงอะไร ก็จะเป็นประมาณ นี่ครับเป็นชื่อนี้เลยนะครับเพื่อนๆค้นหาชื่อนี้เลยนะครับ นี่ครับภาษาอังกฤษนะครับ นี่ สมภารควงคุ้มนะครับชื่อนี้เลยแล้วก็แอดเฟซเข้ามาก่อนนะครับพอแอดเฟซเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆจะมาหาใน เกมนะครับก็ให้เพื่อนๆค้นหาชื่อทีมนะฮะ ค้นหาเพื่อนนะครับ ค้นหาเพื่อนจากในนี้โดยนะครับ ค้น ชื่อทีมว่านะครับเดี๋ยวเปิดคลับให้ดูก่อนนี่ครับชื่อทีมนะครับ ชื่อทีมนะครับ สอกิดิบ FC นะครับค้นชื่อนี้เลยนะครับพิมพ์ตามนี้เลยสอกิดิบ FC นะครับถึงจะเจอนะครับ นะ แล้วทีนี้ก็ เขามีอันนี้อยู่นะค้นหาจากสมพันธ์ก็ได้ครับเข้าไปค้นจากสมพันธ์ เป็นค้นจากสมพันธ์ก็ค้นชื่อนี้เลยนะครับ นี่ค้นหาเพื่อนจากสมพันธ์นะครับ เป็นท็อป สมพันธ์ชื่อ
11.
Top 11 Fan นะครับนี่เห็นไหมฮะทางซ้ายเห็นไหมครับ ท็อปวรรคนิดนึง 11 นะครับแล้วก็แฟนมีตัว S ด้วยนะครับ ก็ค้นตรงนี้ได้นะครับก็จะประมาณนั้นการค้นหาเพื่อนนะครับแต่ในส่วนของเพื่อนๆที่ขอเสื้อกันเข้ามาแน่นอนครับเดี๋ยวแอดมินจัดให้นะครับคนที่แอดเพื่อนมาแล้วเรียบร้อยนะครับทำตามขั้นตอนเรียบร้อยนะครับมันจะสามารถส่งเสื้อส่งอะไรให้กันได้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวส่งให้ทุกคนเลยที่ขอมาแล้วก็ทำตามกติกาให้ครบนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นแจกเสื้อไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้แอดมินได้เสื้อมาอีกนะครับเดี๋ยวจะแจกไปอีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดมินมา ตลอดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับผม